น่ารักเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
아, Sister Superstar. Wow. Amazing. เก่งมาก Selling the roof. Selling the roof? <clears throat> What do you mean? แม่ตันจี
เอ่อ you can sing ช้าง เอ่อช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
아, 야야. เก่งมากๆส่ง Oh, listen, please.
ใช่ดีใจมากเลย
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวลิ้นกางงอมีเขี้ยวใต้งองงงงมีหูมีตาหางยาว
ช้างอยู่ไหน
ช้างตัวไหน
จ้า
โอเคช้างตัวไหน
You're so cute.
어, 어, 창, 창 댄스, 창 댄스 what? 어, show me. 창, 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 창 댄스.
Dance? I don't know.
You, 아, I don't know.
ช้างช้างช้างเหรอท่านี้เหรอ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันแต่โตลูกวาว จมูก จมูกยาวๆทำไมอ่ะ
จมูกยาว
จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวไต่มีเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างามีหูมีตา แล้วก็หางยาว yeah
อ่าเข้าใจคุณซ้ำคุณซ้ำคุณซ้ำ
โอ้ เขาบอกเขาเข้าใจเขาพูดไทยชัดมากเลยอ่ะเพก็ผ่า
배, 배고파?
เพก็ผ่า
배고파? Me too, 참이요.
ลำยอน I want
아, 라면 먹고 싶어 요.
ลำยอน I love ลำยอน
야, I love you too, 라 면.
I like that.
Oh my god, I'm 참이요, too.
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูก จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวแต่งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ยาวยาวขอบคุณค่ะ
เจอใครก็หิวใช่ค่ะเพราะหนู
Together, together, together we are TikTok Universe.
หนูจะตายแล้ว Oh my god Oh my god อย่าอย่าอย่า
Congratulations!
อย่าเล่นกับระบบ Last one too much. I love you. Thank you very much. Thank you, thank you. โอเค last one. Thank you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่เบื่อขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
My M V P D D, User, Samaru, A I, Capon, Bana, Nyai, Sirs,
เดี๋ยว เดี๋ยวพี เคส่ง
K, <clears throat> User, Kokumangmaka, thank you.
เพี่เบื่อโอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
See you.
you ขอบคุณนะคะ
Thank you so
thank you.
Bye bye. Have a nice day.
Bye. อีกเอามาเอาตอนนั้นมาบอยยังไม่จบใช่ไหม My God Oh my God My God ของจริง แบบ เอาเพลงอะไรถามเขาเขาอยากได้เพลงอะไรอ่ะ เต้นต่อลูก
เขาบอกว่าเขาไม่ต้องไม่ต้องเต้นแล้ว
อะไรนะ
เขาพิมพ์มาว่าเขาน้องโกรันไม่ต้องเต้นก็ได้
โอเค ขอบคุณนะคะ พี่เบื่อขอบคุณนะคะ พี่เบื่อขอบคุณนะคะ Thank you นะ Thank you นะ พี่เบื่อขอบคุณนะคะ เพลงอะไรดี ร้องเพลงอะไรดี เมื่อกี้ชอบคนตรงหน้ายังไม่ได้ร้องเลย
อ๋อเขานึกว่าโกรันไม่ชอบเต้นเขาก็บอกว่าถ้าโกรันไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
เต้นได้ I like
ทำเด
I like to dance call call me maybe ไม่น่าจะได้ขึ้นที่หนึ่งนะคะ
การนิเย่ Micellar ขวดฟ้า เช็ดสิ่งสกปรกพร้อมจัดการปัญหาสิวใช้คู่ Foaming Shine Bright
มาเมลอนก็ได้ มา
ที่ที่อะไรก็ไม่ได้สำคัญ
ที่อะไรก็ไม่ใช่ หนูไม่ได้คาดหวัง เอ้ย หรือว่าของพิกซี่
ปักตะกร้ากับเออพี่ซี่ก็ได้
ปักตะกร้า I like to dance.
หนูบอกเขาว่าเออยังไงรอตรง
โอเค
ฉันลอง